สวัสดีค่ะชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของธาตุดินคนโสดนะ ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ธาตุดินได้แก่ราศี พฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลย เรามาดูพลังงานคนโสดกันนะคะว่า ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของ ธาตุดินนะคะ ธาตุดินเป็นอย่างไรนะคะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ตัวคุณนะ ดูเป็นคนอบอุ่นใจดีนะ ตัวคุณนะคะ นกมองว่า คุณมีชื่อเสียงหรือว่าคุณเป็นที่ยอมรับนะคะ มีคนแบบ เชียร์คุณอยู่นะคะ หรือว่าชื่นชมใน ความสามารถของคุณเนาะ ไพ่สามดาบเนี่ยเป็นพลังงานของ ความเจ็บปวดที่อยู่ในใจก็ได้นะ ความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก อุปสรรคต่างๆ สิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอดูซิไพ่สามดาบคืออะไร ธาตุดิน King of Swords นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน แล้วก็ King of Swords เนี่ยเป็น ในเรื่องของ อย่างที่นกบอกความรักก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะ กับคนรอบข้างกับความรักแบบชู้สาวก็ได้ คือมีการเจ็บ มีการแบบ เสียใจผิดหวังนะคะ ในอดีตก็ได้เนาะ แล้วทีเนี้ยนะ เหมือนคุณได้เรียนรู้อะนะ คุณเติบโตจากความเจ็บปวดนั้นนะคะ คุณเข้มแข็ง คุณได้เรียนรู้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเนาะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ดูแบบมีเสน่ห์อะ ช่วงนี้คือคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็อบอุ่นนะ เจ้าเสน่ห์นะคะ มาดูในเรื่องของความรักชาวธาตุดิน ธาตุดินนะคะ พลังงาน ของคุณก็คือ เป็นที่ปรารถนานะ คุณดูลึกลับ คุณดูน่าค้นหานะคะ แล้วในช่วงนี้พลังงานในเรื่องของ ลางสังหรณ์ของคุณก็แม่นยำด้วยนะ ตัวคุณเองเนี่ย น่าจะยังกลัวนะคะ กลัวในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เนื่องจากคุณอาจจะประสบพบเจอเองหรือว่า คุณเห็นคนรอบข้างนะคะ ที่เขาแบบมีความรักแล้วมันไม่ได้ดีก็ได้เหมือนกันนะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร จะมีความรักเข้ามานะคะไพ่หนึ่งไม้ ความรักใหม่ๆ ความรักที่ ทำให้คุณรู้สึกแบบ มีไฟแห่งความปรารถนานะคะ อยากจะคุย อยากจะคบคนคนนี้ก็ได้นะ ขอดูซิ จะมีโอกาสเข้ามานะคะ ชาวธาตุดิน โอ้ เสร็จผมนะคะ มาดูซิ เป็นความรักที่คุณรู้สึกสบายใจ นะ เป็นความรักที่ทำให้คุณเก่งขึ้น เติบโตมากขึ้น เรียนรู้ได้มากขึ้น เข้าใจชีวิตได้มากขึ้น เป็นความรักที่สงบแล้วก็สบายใจนะคะ คุณเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร โลกออนไลน์ก็ได้ หรือว่าการยกย้ายเปลี่ยนแปลง ที่อยู่ อาศัย เปลี่ยนแปลงงาน ย้ายงาน ทำให้เจอคนคนนี้นะคะ King of Cups คนโสด บางท่านบางคนได้เจอกันแล้ว ได้เดินทางมาเจอกันแล้วนะคะ หรือบางคนก็คือถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เจอคนคนนี้ คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ มีพลังงานของธนูนะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นกมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับเขา คุณจะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่นนะคะ คุณทั้งคู่อ่ะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาติก็ได้ แต่มีความดึงดูดกันสูงมากนะคะ มีความสบายใจให้กันเนาะ จะมีความรักครั้งนี้เข้ามานะ นกขอดูความรู้สึก ที่เขามีให้กับคุณหน่อย แฮงแมนนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยนะ ยึดติดอยู่กับคุณนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือว่าเขาเคยมีอดีตที่เจ็บปวดมานะ ไพ่10ดาบเนี่ย เขาก็น่าจะเคยแบบเสียใจผิดหวังกับความรักมา แล้วก็ คลองตัวโสดมานานอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเจอเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุดินเขาก็รู้สึกแบบเนี่ยไฟลุกเลยนะคะ มีไฟแห่งความปรารถนามากๆที่จะแบบ สานความสัมพันธ์นี้ที่จะเข้าหาชาวธาตุดินนะคะ ก็คือแบบ รู้สึกอยากจะมีความรักอะนะ ต่อให้เคยเจ็บกับความรักมาแบบหนักๆเลยก็ตามนะคะ อาจจะเสียใจมาหลายครั้งนะคะ หรือว่าเสียใจมาแล้วแบบอย่างหนักแล้วก็ครองตัวโสดนะคะ ขอดู action ของเขาหน่อยนะ อุ้ย เดี๋ยวนะคะทุกคน ไพ่กระเด้งออกมาเป็นไพ่สองไม้นะคะ นกมองว่าเป็นคนทางไกลได้ เป็นชาวต่างชาติได้ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้ แล้วก็คนคนนี้เป็นความรักที่คุณรอคอยได้นะ คนโสด action ของเขาค่ะ โอ้โห เขาจะแบบ คือดูเหมือนเขาละเมอถึงคุณ เพ้อถึงคุณมากๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะนะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเขามีคนเข้าหาเยอะ เขามีตัวเลือกเยอะนะคะนะ แต่เขาเนี่ยไม่สนใจใครเลย เขารอวันเวลาที่จะได้เจอคุณนะคะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันเนี่ย เขาเฝ้ารอนะคะ เขาปรารถนาที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย มีความรู้สึกแบบ อยากให้โอกาสหัวใจตัวเอง อยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะแบบ เคยปล่อยวางในเรื่องของความรักไปแล้ว หมายถึงเขาไม่ได้คาดหวังหรือเขา ปล่อยนะคะ ปล่อยเรื่องความรักอะออกจากใจละ เขาวางมือแล้ว เขาไม่อยากจะอะไรกับความรักแล้ว แต่พอมาเจอคุณนะคะนะ ก็เป็นอะไรที่แบบ อยากจะเดินหน้าต่อเนาะ ก็มีความแบบว่าอยากจะดูแล อยากจะแบบ ทำสิ่งดีๆให้กับคุณอยู่เคียงข้างคุณอะไรเงี้ย คืออยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะนะคะ คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีพิจิก ต่างชาติ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ หรือทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงนะคะ action ของเขาก็คือ เดี๋ยวโน้ตขอดูไพ่6ดาบเพิ่มเติมนะคะ เขา มาต่อนะคะทุกคน <laughs> มีคนมาส่งของ พลังงานนะคะ เขาเนี่ย คือมีความหลงไหลในเสน่ห์ของคุณนะคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่แบบโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดใจเขามากๆเนาะ ตัวเขาเนี่ย รู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนเป็น คนที่เข้ามานะคะ ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยกลับมาสดใสนะคะ แล้วก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้ ต้นไม้รอบข้างนะคะ ไม่ค่อยที่จะแบบสดใสเท่าไหร่ แต่พอมีคุณเข้ามาเหมือน มีความหวังนะคะ มี ความรู้สึกที่แบบ ชีวิตสดชื่นสดใสมากขึ้นอะนะ action ของเขาเนี่ยนกมองว่า การเดินทางมาหาคุณเนาะ การเดินทางนะคะ การที่แบบ จะร่วมเดินทางไปกับคุณน่ะ เหมือนเขาจะฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น แล้วต่อให้คุณมีความแตกต่างกัน ยังไง มีอุปสรรคแค่ไหนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ขอดูไพ่สรุปสำหรับ คลิปคนโสด ความมั่นคง ความอบอุ่นเนาะ เขาจะรักมั่นคงกับคุณนะคะ คนคนนี้ แล้วก็ โอ้ย คุณจะแบบ มีความสุขมากๆเลยอะ เมื่ออยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณทั้งคู่จะเป็นความสุขของกันและกัน แล้วก็จะมีความรักที่มั่นคงต่อกันมากๆนะคะ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้ยังไงก็มีโอกาสได้พัฒนาแน่นอนนะคะ ด้วยพลังงานไพ่10ถ้วยนะ การพัฒนาเนาะ การมั่นหมายการแต่งงานนะคะ การแบบ ซีเรียสในความสัมพันธ์นี้แล้ววางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับพลังงานความรักของชาวธาตุดินนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ใครสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองก็แอดไลน์มาจองคิวกันก่อนได้ ใครสนใจน้ำมันว่านเสริมเสน่ห์นะคะ ก็แอดไลน์มา สั่งซื้อกันได้เหมือนกันนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการ support ให้กับช่องของนกนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ